นี่เดิมๆหมดเลย นี่เดิมๆหมดเลยไอ้นี่คือพยายามซ่อนๆให้มันมองไม่เห็นแต่มันใช้ประโยชน์การใช้งานเนี่ย แต่ตอนแรกอะดีไซน์ไว้สปอตไลท์มันต้องอยู่ตรงนู้น
ครับ
แต่พอจะไปอยู่ตรงนู้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาเราลุยอะสปอตไลท์มันจมน้ำมันไม่ปลอดภัย ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ข้างบน เห็นไหมฮะผมพยายามทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า สุดท้ายแล้วไม่ปลอดภัย ของเดิมอะครับตัวการ์ดแคร้งอะ มันจะเป็นลักษณะเป็นลิ้นเฉียงลง
ครับ
แล้วก็ตักอากาศเข้าไป พอประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพอเป็นเขาเนี่ยแม่งร้อนเนาะ มันร้อนเสร็จปุ๊บเขาต้องการดักอากาศเข้าไปเพราะฉะนั้นรถคันนี้จุดอ่อนก็คือความร้อน เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราต้องอัพเครื่อง อัพรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ก็คือ การระบายอากาศของเครื่องยนต์สำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย หม้อน้ำ พิเศษ พัดลมไฟฟ้าต้องเพิ่ม แล้วต้องเป็นพัดลมที่มีพลังมากพอมีพลังมากกินไฟเยอะ ก็จะต้องเปลี่ยนไดชาร์จที่มีพลังสูงมาก